ของ Wandee เนี่ยนะคะที่เนี่ยค่ะ มาค่ะแบงค์500ใบแรก นี่ใบแรกเพื่อนๆรู้ไหมว่าใบแรกเนี่ยนะคะเป็นใบแรกที่เป็นมูลค่าสูงสุดในเวลานั้นนะคะ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2518 สูงสุดในเวลานั้น แล้วก็เป็นอะไรที่ เพื่อนๆเห็นลายไทยไหมลายไทยบนธนบัตร ลายไทยบนธนบัตรเอ๊ะไม่ค่อยถนัดเลยนะ เดี๋ยวทำให้ตัวเองถนัดก่อน ต้องแบบนี้ไหม ต้องแบบนี้ไหม เนาะ นะ สะท้อนแสงอีกมันจะจำเป็นนะคะจะต้องใส่พลาสติกไว้นะคะเพื่อ เขาเรียกอะไรอ่ะยืด มันทำให้ธนบัตรนะคะอยู่ในสภาพปกติอะค่ะ อยู่ในสภาพปกติเนี่ยต้องแบบนี้แต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปเคลือบนะเพื่อนๆจำไว้เลยนะเพื่อนๆจะแกะออกไม่ได้เลย ธนบัตรนั้นชำรุดเลยชำรุดเลยค่ะชำรุดจริงๆ แต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่นที่ ไม่เก่ามากนะคะก็จะไปแลกที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ วันนี้แกะออกมา หมดเลยค่ะเนี่ยธนแบงค์พันด้วยเอาไปเคลือบ ไปแกะออกมาไง มันต้องใช้เนาะ พูดตรงๆเลยค่ะมันต้องใช้ก็เลยลองไปแกะออกมาอุ้ยหมดเลยอ่ะถลอก หมดเลยอ่ะเพื่อนๆค่ะถลอกนะคะตรงเนี้ยตรงนี้ก็ถลอกตรงนี้ก็ถลอกแต่ในหลวงยังอยู่ค่ะ แต่ในหลวงยังอยู่ แล้วเพื่อนๆรู้ไหม คือเขาบอกให้ไปแลกที่ธนาคารแห่งประเทศไทยและจะต้องรอใช่ไหมคะแต่เพื่อนๆฟังไว้เลยนะเป็นเคล็ดลับนะถ้าเพื่อนๆประสบปัญหาเช่นนี้นะเพื่อนๆไม่ต้องไปแลกค่ะ แต่เพื่อนๆจำเป็นต้องใช้เงินนี้ใช่ไหมคะเพื่อจะจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันถูกไหมคะเพื่อนๆไปที่ร้านสะดวกซื้อเลยค่ะ เขารับค่ะ เขารับ ร้านสะดวกซื้อเพื่อนๆก็รู้นะที่ไหนอะร้านสะดวกซื้อเดี๋ยวนี้มีทั่วประเทศไทย <laughs> เยอะยุบยับไปหมดเลย นั่นแหละเข้าไปนะโอ้เขาแบบไอ้นี่กุลีกุจอมากเลยนะอันนี้คือประสบการณ์นะคะเจ๊อยากจะแนะนำเพื่อนๆค่ะถ้าเจอแบบนี้นะคะเพื่อนๆอย่าไปซีเรียสนะคะตั้งสติให้ดีๆเพราะว่าธนบัตรเนี่ยนะคะเขาบอกแล้วว่าชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย มันไม่ได้ชำรุดซะจนแบบดูไม่ออกเลยว่าเป็นธนบัตรถูกไหมคะแล้วมันไม่ขาดเรื่องของเรื่องคือมันไม่ได้ขาดไงฮะมันแค่ภาพบนธนบัตรเนี่ยที่ลางเลือนไปแต่ในหลวงยังอยู่ นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะไปธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อจะแลกเพื่อนๆไปร้านสะดวกซื้อเลยค่ะไปจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ว่าไป ซักผ้าไปด้วยคุยไปด้วยเสียงปี๊ดปี๊ดปี๊ด แล้วก็นึกว่ามีอะไร แม่ เห็นไหมล่ะ บอกแล้วเนี่ยว่าเครื่องไม้เครื่องมือนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันไว้ใจไม่ได้ค่ะ